เหนื่อยป่ะพี่
ปวดหลังไปเอวเลยเนี่ย
เหรอปวดหลังปวดเอวเลยป่ะ
ไอ้หลุมมันเยอะ
อ๋อหลุมมันเยอะนะ
เยอะที่มันเยอะ บางทีก็เล่นตมอ่ะฝนตก
อ๋อเหรอมีจมไหมเนี่ย
มี
อ๋อเหรอ แต่แบบนี้ทอยสบายนะแบบเนี้ยนี่เลย โอ้แค่นี้บอก สวัสดีวัยรุ่นมาอยู่คาซิ่ง <laughs> วันนี้อยู่กับผมแซมวิ่งครับ ไป เดี๋ยวไปหาวัยรุ่นหน่อย วัยรุ่นสร้างตัวครับ ยังหนุ่มยังแน่น นี่ทอยไม้อยู่คาครับวันนี้ โอ้แจ๋วแจ๋ว ไปแล้วครับผมโอ้สบายเลยแบบนี้ นี่มาดูรถทอยหน่อยวันนี้ โอ้ไปเร็วด้วยนะทุกคน ไม่ต้องเอาคนทอยครับ หรือรถคีบทอยมันก็ลำบากเหมือนกันแต่รถไถเนี่ยจะสบายหน่อย รถไถจะสบายหน่อยนะทุกคน นี่ เป็นไง เป็นจังไหน แจ๋วไหมล่ะ โอ้ อีแตนอีแตน นี่ก็มารอเอาไม้เหมือนกันนะ โอ้ดูรถดิ แจ๋ว <laughs> แจ่มจัดเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวไปด้วยได้ไหม รอก่อนแป๊บนึง
ครับพี่
ไปด้วยไปด้วย
อ๋อจะไปด้วย
ได้ได้ไปไป เหนื่อยป่ะพี่
ปวดหลังไปเอวเลยเนี่ย
เหรอปวดหลังปวดเอวเลยป่ะ
ไอ้หลุมมันเยอะ
อ๋อหลุมมันเยอะนะ
เยอะที่มันเยอะ บางทีก็เล่นตมอ่ะฝนตก
อ๋อเหรอมีจมไหมเนี่ย
มี
อ๋อเหรอ แต่แบบนี้ทอยสบายนะแบบเนี้ย
สบายเดี๋ยวฝนตกกันเรียบร้อย
ไป ปวดหลังปวดเอวเนาะ อันนี้เขาใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเลยบ่
ใช่
เงียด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 ขาดเลยเนาะ
ไอ้ เรื่อยช้า
เลื่อยช้านะพี่เนาะเอาแล้วไอ้เลื่อยยนต์นี่ก็ช้าเหมือนกันใช่ไหม แต่นี่มันเร็วกว่าบ่
เร็วกว่า
โอ้ โห
ผมว่าจากที่มันใส่ มุด มันต้องมุด
พี่จอดดีกว่าจอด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 เดี๋ยวผมลงก่อน <laughs> ไปไป ไม่ไหวครับนั่งไม่ไหวครับ ผมยืนไม่ไหวครับ นี่ ดูไปครับ สุดยอดจริงๆนะฝีมือคนไทยครับ ประดิษฐ์มาได้ยังไง โอ้ หนีบมาเยอะเหมือนกันนะทุกคน ไปแล้วครับ เจ้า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  มาพามาดูการหนีบหน่อย จะพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยววันนี้พามาดูของแปลกๆหน่อยครับ มันก็แปลกนะ สำหรับคนเห็นบ่อยก็ไม่แปลกครับ ถ้าคนที่ยังไม่เคยเห็นผมต้องเชื่อว่าคนต้องมีคนที่ยังไม่เคยเห็นแน่นอน เลย <coughs> นี่ครับ คีบมาแบบนี้เลย โอ้แค่นี้บอก ไปแล้ว โอ้โห เอาเรื่องกันครับไปแล้วครับทุกคน สองกองครับ นู่นมาแล้วครับ มาถอยมาถอยมา เรียกมือปีศาจได้ไหมเนี่ย <laughs> โคตรเจ๋งเลยครับ แถวสระแก้วนี่มีเยอะครับแบบนี้ เพราะสระแก้วนี้เขาจะตัดแต่ยูคาครับ ขี่มานี่เห็นเต็มเลยนะ ถ้าใครอยากเห็นอยากดูก็มา สระแก้วได้ครับ หรือดูคลิปผมไปเลย ง่ายๆ ดูการคีบ นี่คนเซียนก็คีบให้ดู จรึบ อ้าวไปแล้วเหรอ โอ้กองเดียวพอบอก กองเดียวไม่น่าพอนะต้องสองกองเนี่ย โอ้ใส่กองเดียวก็ไปเลยครับ เอ้า คีบ ไปแล้วบอก กองเดียวก็พอครับ โอ้สุดจัดเลยครับ เจ๋งว่ะทุกคนไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ